ไปลองกันดีกว่า ไป โชเฟอร์ผมอะไปเดี๋ยวไปลองด้วยกันนะขออนุญาตขึ้นรถครับ ไปลองไงรอบ จะหายไหมอาการ ต้องลองก่อนลอง
ลมรั่วเร็ว
อ๋อลมเรารั่วด้วยเหรอ
ใช่ครับออกไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวเขาขยับให้อยู่ครับ ต้องลองเดี๋ยวไปลอง ถ้ามันไม่นั่นก็เดี๋ยวปรับข้างหน้าให้ใหม่ได้อยู่ ตอนมาแรกๆเป็นไงอาการมัน
มันกระแทกแรงอะพี่
สับไหม ตอนที่เราใช้อยู่อะ
สับ
แหมเดี๋ยววันนี้ ผมก็ให้ทำให้แต่ลูกค้าไม่เคยมาลองเขาสักทีนะแต่ได้ฟังแต่คนขับรถเขาบอกกันอะไรเงี้ย
ใช่
ผมก็อยากสัมผัสของที่เราทำไปแต่ผมทำใส่รถตัวเองอะมันเห็นมันโออยู่ไง
ถ้า ที่แรกก็ไม่ ผมก็จะเปลี่ยนจากโช้คใหม่อ่ะ มันเพราะไม่รู้แหล่งมันไงครับ
ก็เหมือนกันนะผมก็เสียเงินมาเยอะนะตอนนั้นเราทำมาอะไรอย่างว่า ตั้งแต่เนี่ย แหนบจะโชคหน้าก็เท่าไหร่ละทำมา
ไปทางไหนพี่
หลังนี้ลองถนนดำเลยครับ
เนี่ย
ถนนใหญ่ที่คุณมาเข้ามาเดี๋ยวไปกลับลำตรงเราออกซ้ายแล้วก็ยูเทิร์นมาใช่ไหม
ครับ
แล้วก่อนปั๊ม NGV เส้นถนนดำมันจะมีทางกระโดดกระเดี่ยวกระแทกกันนะตรงนั้นอ่ะไม่มีใครวิ่งซ้ายกันนะงั้นอ่ะ
ใช่ ใช่ ใช่ไม่มี
เขาว่าไม่กระจังหน้าเราไม่ต้องปิดเพราะเดี๋ยวคุณต้องมาใส่ไอ้นี่ใช่ไหมล่ะ
ใช่ ใช่ล้าง
ที่ว่า
วันนี้เช็ครถก่อนพรุ่งนี้วิ่ง
ผมก็เอามาเช็คเหมือนกันคันนั้นอ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ไปวิ่งกัน
อันนี้ก็ คนบริษัทเลยพี่
อันนี้ของปรินดาเขาทำตรงนี้ด้วยครับ เอาให้ถูกใจเราครับ
ครับ
อยากได้แข่งวันนี้ผมก็เดี๋ยวกลับไป
อันนี้เป็นไงพี่
ก็ต้องถามคุณเลย
อ๋อใช่
คุณเป็นยังไงพี่มันดีกว่าเก่าไหมหรือผมไม่รู้ตอนที่คุณมาไงว่ามันสัมผัสว่ามัน ตอนที่มาเป็นยังไงคุณก็บอกเลยพี่มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่เดี๋ยวก็เราตกหลุมดูก่อน
ลูกครับ
เราจะบอกเฮ้ย มันแปดผิดเพราะว่าผมเมื่อกี้ก็ลืมลองตอนแรกๆนะ ถ้ามันยัง นวบไปเดี๋ยวปรับน้ำมันเพิ่มให้อีกได้ อันนี้ผมว่ามันยังนวบไปหน่อยนะ อันนี้ต้องแล้วแต่คนขับชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ย บางคนเขาก็ชอบนิ่มเลยครับ
ใช่
เดี๋ยวลองออกซ้ายแล้วยูเทิร์นกลับมาครับแล้วมันมีหลุมตรงนั้นเยอะๆหน่อย
เนี่ยของเก่าจะแตะเบรกแล้วหัวทิ่มเหมือนกันนะ
เหรอ
<laughs> อันนี้มัน ลองนะ
เนี่ยเส้นเนี้ยถนนบ้านเราบ้านผมเนี่ย ถ้ายิ่งทางปูนนี่แจ๋วเลยแหละ
เส้นนู้นใช่ไหมพี่
เส้นนู้นมันจะมีหลุมเหมือนกันนะครับเราวิ่งล้อซ้ายไปใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวคุณไปยูเทิร์นตรงที่เก่าเราอะ
ครับ
แล้วก็ลองดูซิสัมผัสดูดิมันแตกต่างกันไหม ใช้ได้ไหมอะไรเงี้ยครับ ผมไม่รู้นะตอนที่มาเป็นยังไง
มัน
มันเหมือนมาตอนมามันแรกมาตอนเนี้ย
ไม่เหมือนมันนิ่ม
ไม่เหมือน
นิ่งกว่า
มันนิ่งกว่า
นิ่งกว่า
มันมาแรกๆสับมากเลยอะหรือยังไงมันเป็นยังไงอาการผมไม่รู้จริง
ไอ้รถเปล่าไอ้แบบเจอหลุมมันก็ไปเลยโยก
เนี่ยเดี๋ยวตรงนั้นจะมีทางหลุมมาตลอดครับเดี๋ยวคุณลองซ้ายแล้วก็ไปกลับลำ
เบรกมัน
เดี๋ยวให้เขาล้างได้อยู่ครับล้างอู่เนี่ยแหละ
อะไร
แต่ถ้ารู้งี้ทำแท่นที่นี่จบเลยเนาะ
ใช่ มาตรงนี้จะจบ
มาอยู่ที่บ้านผมก็ได้มีที่พักครับห้องอยู่ทั้งหลายห้องเช่าไว้ บางคนเขาก็ชอบแข่งนะ
อ๋อแข็งมันจะอ๋อจะไม่เด้งมันจะไม่แบบไม่โยกเลย
มันก็จะคล้ายกับ เด็กก้า
อืม
เด็กก้าประมาณนี้ครับแข็งๆหน่อยคนแก่ชอบแต่พวกหนุ่มๆรุ่นๆอย่างผมก็ชอบนิ่มๆอะพี่ผมไม่ค่อยเอา โอ้โหบางทีลุงบอกว่าเอาอีกนิดได้ไหมหนุ่มแข็งนิดนึงเอาแค่ลุงได้ลุงผมก็จัดให้แก
อ๋อคันนี้พี่ขับเองเหรอ่ะ
เพิ่งเอามาปกติไม่ได้ใช้งานครับคันนั้นปกติผมไม่ค่อยได้ใช้งาน
เส้นนี้ใช่ไหม
ลองเลยครับเนี่ยทางปูนเนี่ยที่คุณ ลองหลุมเลย
มันจะโดดรถ
มันเป็นไงอ่ะ
ไม่ได้ไม่งั้น ไอ้ของเก่ามันหัวมันเลยโยกมันกระแทก
เฮ้ยแต่รู้สึกว่านิ่มเหมือนกันนะ
ใช่
ดูจากรถเล็กกันนะเนี่ย
ใช่
ผมก็ว่ามันนิ่มนะเนี่ยเดี๋ยวมันมีหลุมอีกเดี๋ยวนั่นคุณก็ยงยูเทิร์นอีก
ครับ
ตรงนี้หมดไหม
เส้นเนี้ยเขาไม่ค่อยวิ่งกันนะ
เขาจะวิ่งขวาครับเนี่ยสังเกตรถบรรทุกคันนี้เขาก็วิ่งขวาครับ ซ้ายเนี่ยเขาไม่วิ่งครับเพราะว่ามันจะเนี่ยมันจะมีหลุมนะครับเนี่ยทางปูนใส่ไปเลยฮะ
เนี่ย
เป็นไงฮะ
ใช่
ดีไหม
นี่ครับ ผมเพราะอันนั้นมันเหวี่ยงเลย
เนี่ยหรือรถบรรทุกคันนั้นก็ยังวิ่งขวาเนี่ย
ใช่
นิ่มนิ่มไหมนิ่มไหม
นิ่มครับ
ดีดีกว่าเก่าไหม
ดีมาก
พูดไปนั่น
ได้เยอะ
จริงเปล่า
ครับ
อ้าวขับลำเลยเลย
ต้องไปลองรถหนักอีกที
ต้องเรารถหนักรถหนักนิ่มกว่านี้อีกนะครับ
ใช่ได้ครับพี่เพราะอันนี้มัน
เพราะว่ารถเปล่านี่ก็ถือว่ารถเปล่านี่ตัวโดดแล้วนะ
ของเก่าผมมันแบบ เหวี่ยงเลยเหวี่ยง
อันนี้แหมต้องไปลองที่จริงอะถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้ไปลองในซอยบ้านผมไปตรงสะพานตรงนั้นอะ
ใช่
สะพานตรงนั้นตัวสับเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวผมไปลองดูรถหนักก็ได้ถ้าว่ามันอันนี้เกิน
เดี๋ยวคุณผ่านมาอยู่แล้วมันง่าย
อ่า ผ่านอยู่แล้ว
ใช่ฮะแต่อันนี้ถือว่าดีดีกว่าเก่า
ดีกว่าครับ
นิ่มเลย
เดี๋ยวลองรถหนักแล้ววิ่งพรุ่งนี้ผมไปนู่นไงไอ เส้นอะไรอะลาดหลุมแก้วเอ้ย ลาดหลุมแก้วหลุมเยอะมากเลย
อ๋อลาดหลุมแก้ว
ใช่ครับ ไปบางเลนอะ
อ๋อโอ้โหไปวันเลยเลยเหรอเนี่ย
บางเลนเลย
โอ้มาไกลมาจีนวิ่งเอาจากเอาอะไรไปครับเนี่ย
เอาขี้เถ้าไปลงระยองขี้เถ้าแกบ
อ๋อ
เพาะต้นไม้
อ๋อเออเขาชอบกันนะเดี๋ยวนี้เพราะต้นไม้ครับ
ผมวิ่งนะ
ยิ่งขับไกลๆเงี้ยต้องโชคดี
ใช่ผมวิ่งเลยพวกขี้ไก่ขี้เถ้า
ๆแล้วคุณจะบอกว่า ก่อนหน้านี้เราไปทำผิดที่ผิดทางอะโชคหน้า
ใช่
มันเป็นที่โช้คอัพหัวเก๋งเรา
เปลี่ยนโช้คไปสองคู่แล้ว
เนี่ยเดี๋ยวคุณตกหลุมเลยไม่ต้องกลัวเนี่ยหลุมเลยครับเนี่ยหลุมเลยซัดไปเลยเนี่ยลงเต็มเต็มไปเลยไม่ต้องคล่อมอย่างเมื่อก่อนเราแล้ว เนี่ยตรงนี้เขาก็ไม่วิ่งซ้ายครับ
ใช่
แถวบ้านผมอ่ะ
วิ่งเส้นกลางกับเส้น
เขาจะวิ่งกลางใช่ฮะ
ใช่
ยาวเลยอ่ะถึงหน้าพระลานเลยตรงนี้
ครับ
เนี่ยสิบล้อนี่ก็วิ่งกว่า
อ่า ไม่มีเพราะผมมาเอาของเนี่ยเขาวิ่งทางนี้เห็นกลางกับขวา
บางทีคนตามหลังผมว่าโอ้โหเสียนวิ่งแต่ซ้ายอย่างเดียวเลย
ผมว่ามันเหวี่ยงอะพี่เหวี่ยงเพื่อแบบมันตีแบบนี้เลย
เนี่ยเดี๋ยวคุณลองดูเดี๋ยวมันจะไม่มีอะ
ตีแรง ไม่เท่าไหร่ ปกตินิ่มเลย
เหมือนรถใหม่ไหมเหมือนรถใหม่ไหม
ครับ นะ ลองรถหนักอีกที
เนี่ย ข้างหน้านี่ก็ก่อนถึงนี่ก็กระโดดอยู่อะ
ครับ
เนี่ยอันนี้กระแทกแรงเนี่ยนะเนี่ย
อันนี้มันนิ่มแต่ว่าอันนี้มันกระที่มันกระโดดรถ
โดดข้างหลังแต่มากจะโดดเขาเรียกอะไรนะเผากี้หลังเรา
อ่ะกระโดดหลัง ใช่
ตอนนี้หัวคุณนิ่มแล้ว
ใช่
ถูกใจเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวต้องลองรถหนักอีกที
โอเค